I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ONEPIECE Bounty rush นะครับในวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครลูฟี่ Nightmare นะครับผมจากตู้กาชาของรอเจ็ดเทพโจรสลัดที่ผมเปิดได้ไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมนะครับก็ผมจะมาบอกว่ามันทำอะไรได้บ้างสำหรับตัวนี้แล้วก็แนะนำอ่าน skill อะไรก็ว่าไปนะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอสัก3ไลค์นะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะขอบคุณมากนะครับผมก่อนอื่นเลยครับเรามาดูกันที่ sup กันก่อนผมเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับเรื่อง sup จะอธิบายฟังนะ ก็คือว่าตัวละครลูฟี่ Nightmare เนี่ยครับมันมีความสามารถที่ค่อนข้างโดดเด่นอยู่แล้วเพราะงั้นมันไม่จำเป็นต้องพึ่ง tag อะไรมากมายนะครับผมเลยเอา tag ออกไปให้มันเหลือแค่ tag จำเป็น3 tag นะครับมันจำเป็นประมาณจริงๆมันแค่2 tag แหละถ้าแค่ attack กับ New World แค่นั้นแหละครับไม่ต้องอาการอะไรเพิ่มแล้วสำหรับผมนะก็เลยเอามันออกไปบ้างนะครับให้มันเหลืออยู่สัก3 tag แล้วก็เน้นเปอร์เซ็นต์มันขึ้นมาให้เลือดมันเยอะขึ้นมาหน่อยจะได้ยืนได้นานขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ sup ประมาณตามๆนี้นะฮะก็ลองไปจัดตามดูนะถ้าเกิดว่าสนใจนะครับสำหรับคนที่เล่นแบบนี้อยู่นะฮะ มาฮะมาดูที่เหรียญครับผมเหรียญผมใช้เป็นเหรียญของกิจกรรมที่เพิ่งผ่านมานะครับถ้าใครทำทันก็ยินดีด้วยนะครับ เหรียญนี้มันช่วยลด cooldown skill 1นะครับลด cooldown skill หลบแล้วก็มี tag ที่แบบว่าเวลาเรายืนธงคนเดียวเงี้ยจะช่วยลด damage ที่รับลง 7% นะครับก็ช่วยได้เยอะสำหรับสาย defense นะครับ stat ที่ผมใส่มาก็จะเป็น Attack มา 38% นะครับผมแล้วก็ Defense 26% critical อีก 14% นะครับประมาณนี้ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอันนี้มันเขียนว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้ช่างแม่ง <laughs> มันช่วยได้นะครับเด่นพวกนี้ผมเลยเอามาช่วยนะครับส่วนกระดานผมเดินไป13ช่องนะฮะตามนี้นะครับมาดูที่ skill ดีกว่าท่านผู้ชมไหมนี่คือ skill ทั้งหมดนะครับผมเลือกอัพเป็น skill 2นำนะฮะถ้าเกิดใครของพอก็เลือกอัพได้ผมเลือกอัพเป็น skill 2นำนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์นะครับเดี๋ยวอ่าน skill 2ก่อนแล้วกัน skill นี้จะเป็นการปั่นนะครับมันสร้าง damage เป็น HP สักอย่างนี่แหละนะครับเพราะงั้นผมเลยอัพท่านี้นำนะแม่งต้องแรงแน่นอนอะไรที่มันเกี่ยวกับ HP เนี่ยแม่งแรงแน่นอนนะครับ cooldown ไว้ด้วยนะครับอยู่ที่20วิเองแล้วก็มี knockback ด้วยนะครับสำคัญมากสำหรับสาย defense นะส่วนใหญ่เขาจะใช้ knockback ในการกันธงนะครับ knockback จะติด step ที่6ก็แสดงว่ามัน จะปั่นทั้งหมด6หมัดนะครับคือโดน6หมัดเนี่ยหมัดที่6จะกระเด็นออกไปนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนท่าแรกจะเป็นท่าเอาดาบออกมาฟันนะครับ cooldown นานหน่อยนะฮะถ้าเวล5ก็ประมาณ48วิแต่ก็จะรุนแรงเหมือนกันนะครับท่านี้ผมอัพไม่เต็มนะของไม่พอไว้ของพอเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะครับส่วนทีม boost เขาจะ buff เป็น attack ให้กับเพื่อนนะครับเวลาทีม boost ติดเพื่อนจะตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับ มาหาที่น่าสนใจคือ skill ติดตัวของพี่แกนะครับบอกเลยว่าว้าวมากด้วยความที่มันเป็นลูฟี่ครับ มันจะไม่โดนสถานะช็อกกับ สถานะของแฮนค็อกนะครับสองอย่างนี้จะดีมากๆนะครับ นั่นแหละฮะมันก็ด้วยความที่มันเป็นลูฟี่อะเนาะมันมีการสถานะแบบนี้มาครับดีมากๆเลยนะครับสำหรับลูฟี่ตัวนี้บอกก่อนว่าสามารถเอาไปสู้กับไอ้หนวดดำได้นะผมลืมพูดไปเลยมันเก่งถึงขนาดที่แบบเวล80ตบหนวดดำเวล100กระจายผมบอก <laughs> จะบอกให้นะ มาอ่านต่อดีกว่าครับ passive อีกอันหนึ่งเขาเขียนว่าถ้าเกิดเราอยู่ในอาณาเขตธงของเรานะครับธงของทีมเราแหละจะช่วยเพิ่ม damage ให้ 30% นะครับ แล้วก็ในกรณีที่เพื่อนร่วมทีมนะครับถูกฆ่านะฮะจะได้ buff มา 2 อย่างนะครับก็คือเป็น buff defense 20% กับ buff attack อีก 30% ไม่ทับซ้อนนะครับก็คือตาย 4 ตัวก็ยังคงได้แค่ 20% กับ 30% อยู่ระยะเวลาของ buff อยู่ที่ 10 วินาทีนะครับก็นานพอสมควรนะก็ใช้ได้ครับเป็น passive ที่ค่อนข้างโอเคนะครับไม่แย่อีกอันหนึ่งก็ถ้าเกิดเลือดเรามากกว่า 70% นะครับจะทำให้การเติมเกจธงเนี่ยเร็วขึ้นก็คือปกติสาย defense ต้องยืนธงใช่ไหมให้เกจธงมันเต็มแต่ถ้าเกิดลูฟี่ Nightmare เนี่ยเลือดมากกว่า 70% แล้วไปยืนเนี่ยครับเลือดไอเกจธงมันจะเต็มไวมากๆนะครับ ก็ skill คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมไม่ยืดเยื้อนะครับเดี๋ยวเราไปดูใน rank กันเลยดีกว่าครับว่าความแข็งแกร่งของลูฟี่ Nightmare นั้นมันจะโหดขนาดไหนนะครับไปชมกันเลยครับผม มาครับจับคู่ติดเรียบร้อยนะครับได้มาเป็นด่านเกาะชาบอนดี้นะครับ โอเค แล้วก็เหมือนจะเจอกับแชงคูแล้วก็หนวดดำด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าผมจะได้ทดสอบไปเลยว่าตัวมันเนี่ยสู้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเข้าโหมดไร้สาระกันนิดนึงนะ <laughs> มันจริงจังเกินไปเดี๋ยวคนดูนั่งดูแบบไม่บันเทิงนะครับผมไม่ค่อยชอบอะไรผมอยากให้ทุกคนดูคลิปผมแล้วก็ยิ้มนะเพราะงั้นคลิปที่ผมขอ3ไลค์นะครับ <laughs> ขายของเชยมาฮะ ทีมผมมีตัวไม่ meta มากนะครับแต่ก็ไม่แย่ครับ เราจะแบกทีมเองเพื่อนฝั่งนั้นมีแชงคูนเลเวล100ด้วยนะครับ แล้วก็ทีมผมมีสาย defense 2คนสายวิ่ง1คนแล้วก็สายหมัดใช่ไหมงั้นผมต้องลงไปเล่นด้านล่างนะถ้างั้น เดี๋ยวลองคำนวณแป๊บนึงนะ น่าจะใช่แหละเดี๋ยวรอคนอื่นเข้าห้องแป๊บนึงมา ถึงเวลาครับที่เราได้โชว์ความโหดของลูฟี่ Nightmare นะครับแข็งแกร่งมากนะครับตัวนี้ชนกับหนวดดำ1-1นี่เปอร์เซ็นต์ชนะเยอะมากนะครับด้วยความที่เขาชนะ4แล้วก็ไม่ใช่สายหมัดด้วยนะครับ เก่งอ่ะจริงๆตัวนี้มันเก่งมากนะครับผมเลยอยากจะหาเอาไว้นะครับในดีเพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบเล่นไอแชงคูกับหนวดดำเท่าไหร่นะครับมันแลดูเอาเปรียบคนอื่นอ่ะผมก็เลยชอบเล่นตัวแนวๆนี้ครับเอาไปต่อกรพวกมันท้าทายดีนะครับ รีบถอยมาก่อน ปาดมาดิปาดมาดิ คลิปนี้อาจจะตึงๆหน่อยนะทุกคนว่าผมอยู่ในแรงระดับสูงพอสมควรนะครับต้องตั้งใจเล่นครับ อยู่ดีก็ตั้งใจเล่นเฉยเดี๋ยวหามุมเล่นก่อน เฮ้ยตัด ไม่โดนครับผมเหมือนเขาจะหลบไปได้ฮะ อ๋อ คือ ยังไง หลบปะหลบปะต้องหลบแล้วหลบแล้วหลบแล้วเฮ้ยโอ้โหนายแย่งซีนเราอะเพื่อน ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยตัดไม่โดนอีกเลย ตบเข้าไปตายไม่ได้อยู่ได้อยู่ ทำไมมันตึงจังวะนี่ครับท่านผู้ชมหน้าอาจจะชอบดูครับแต่คลิปนี้ผมจะเล่นแบบเกมตึงๆนะ แบบว่าแบบไม่ค่อยพูดอ่ะผมต้องตั้งใจเล่นไง ถ้าเกิดไม่ชอบก็บอกได้นะผมจะได้ดีเลี้ยงลงไปตบไก่เหมือนเดิมนะครับ อยากดูตึงๆก็บอกได้นะครับในแนวนี้มันก็จะตึงๆหน่อย ลงมาปะล่ะอุ้ยตายหนึ่งครับผมอุ้ยไข่ยุดอะไข่ยุดต่อยโอ้แรงแรงมาก อ้อ แม่ หมัดมึงแรงจังวะ แรงขึ้นโอเคแต่ตรงนี้ปล่อยเพื่อนเคลียร์ไปครับอย่าไปถ้าเกิดโดนออหน้าบ้านอย่างเงี้ยแก้ง่ายๆครับไม่ต้องไปยืนตีก่อนปล่อยให้มันยืนอยู่งั้นอ่ะ เราก็ไปเล่นธงหน้าบ้านแม่งแทนนะครับไม่เอาดีกว่าเล่นตรงนี้ดีกว่า ให้มันหลบก่อน หลบดิ เฮ้ย ตายหนึ่งวิติดตันเฉย โดนตันใครเนี่ยอ๋อน่าจะเป็นของนามีนะ โอเคแล้วก็ปล่อยข้างล่างเขาเล่นไปครับแล้วก็มาหาอย่างอื่นทำนะฮะยิ่งเขาไปเล่นหน้าบ้านเราออนปล่อยไปกันนะเฮ้ยสับทำเนี่ยอุ้ยไม่ทันไม่ใช่ไม่ทันมันยังไม่ลุก มันยังไม่ลุกเลยไม่รีบสับไปไหนอุ้ย โอเคอุ้ยมันต่อยไปขึ้นเนี่ยเฮ้ยตัด หลบมาดิปาล่ะปาล่ะ ปาล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยปาล่ะ อุ้ยแม่งตึงเปี้ยเฮ้ยผมหนีก่อนเฮ้ยผมต้องขึ้นข้างบนนะทีขึ้นบนขึ้นบนโอเคได้อยู่ ตอนนี้ธงเรานำอยู่ครับเหลือ17วินะ เดี๋ยวต้องรอต้องปล่อยให้สโมเกอร์ตายอ่ะเราจะได้นี่ได้อ่ะผมมีท่า2อยู่เดี๋ยวรอขัด ลงไปต่อยกับไอ้อาคายุทธ เฮ้ยตัด โคนรัวเรียบร้อยครับ GG เห็นไหมฮะมันสามารถสู้ได้นะไปเล่นใน rank SS ได้นะครับอันนี้ผมเวล80เองมาสามารถต่อกรได้นะครับ ก็ win ไปครับตาแรกเกมมันก็จะตึงๆหน่อยผมก็จะพากได้ไม่เต็มที่หน่อยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลองเล่นแบบตึงๆแล้วแบบพากน้อยๆดูกับอะไรที่มันไม่ตึงแล้วก็พากสนุกๆเนี่ยท่านผู้ชมชอบแบบไหนก็คอมเมนต์บอกนะครับไป เพื่อความไม่เสียเวลาฮะเดี๋ยวเราไปเล่นอีกเกมหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมไป มาครับเกมสุดท้ายของวันนี้ฮะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองแบบทำให้มันฆ่าอะไรตัวโอ้โหยากครับผมบอกเลยเล่นในแรงสูงๆเงี้ยมันแถมยังตึงแล้วมันก็ยังฆ่ากันยากอีกนะครับนะผมเวล80เองไงมันตีไม่ค่อยแรงขนาดนั้นนะครับแต่สำหรับ Nightmare แล้วไม่มีปัญหาใช่ไหมสะบัดทีเมื่อกี้ปับปับปับดอกละพันกว่า 2,000 อย่างเวอร์เลย ลองดูเผื่อแบบคลิปนี้จะรอบนี้จะฆ่าได้เยอะไง ลองเอาคลิปตึงๆไหมท่านผู้ชมเปรียบเทียบดูนะครับกับคลิปปกติที่ผมเล่นเนี่ยเจอไม่ตึงมากแล้วก็พากสนุกสนุกทุกคนดูยิ้มนะครับกับตึงๆเนี่ยเครียดๆเงี้ยท่านผู้ชมชอบแบบไหนอย่าลืมนะฮะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมมาฮะ ทีมผมมี defense 2คนนะฮะเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเมื่อกี้เลยงั้นผมต้อง เราจะไปเล่นตรงไหนดีล่ะ แบบเดิมแล้วกันนะแผนเดิมแล้วกันผมไม่ขึ้นข้างบนผมไม่ชอบขึ้นข้างบนอ่ะด่านนี้ ขึ้นไปมันเสี่ยวตายไม่รู้ถอยมาหน่อยเดี๋ยวมันปาด เราขอนะแชงคูด ดีมากเพื่อน <laughs> เพื่อนบอกยังไม่ทันได้ให้มึงเลยมาดูมาดีมงดีมากเดี๋ยวนี่ passive ของ ไอ้ Nightmare ใช้เวลาเลือดมากกว่า70จะนี่เกรดธงจะขึ้นเร็วมากนะครับ ขึ้นโคตรไวอ่ะดูดิโอ้โหยังไวอ่ะ อวยยับอ่ะบอกเลยอวยยับ ข้างบนน่าจะไม่ไหวนะครับเดี๋ยวขึ้นไปช่วงบนก่อนแล้วกัน ข้างบนมีคนเดียวแต่โดนลุมสองต้องไปซ้อน เราต้องไปซ้อนเพื่อน เฮ้ยตัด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  กูเงียบอยู่นานแล้วเพื่อนกูเงียบอยู่นานแล้ว ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยมันมีคนขึ้นมาว่ะเพื่อนเราปะเนี่ยโอเคน่าจะฝั่งนั้นครับเดี๋ยวลงมาข้างล่างก่อน ทำเนียนเนี่ย ลงมาเก็บธงอุ้ยเอาอะไรเนี่ย มาไงเนี่ยเพื่อน เฮ้ย <laughs> โอ้โห เช็ดเคโดนท็อปร้อยตบสักกระเด็นเลยทีเดียวตายเลยนะครับ ทำเล่นไปเดี๋ยวผมลองลงไปข้างล่างจะไหวไหมจะซ้อนทันไหมเนี่ย เฮ้ยตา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 ยเอาตายตายคู่ตายคู่ บอกเลยตายคู่เฮ้ยโอ้โห มัดเดียวยัดเค เนี่ยผมโดนคนนี้ฆ่าอีกแล้วเนี่ยมันโหดมากเลยเว้ย มาเวลาเหลืออยู่ นาทีนิดๆนะครับ โอเคเรา perfect dodge แล้วรีบขึ้นฟองนะครับตรงนี้ก็ปล่อยให้จินเบย์เขากันไป ผมจะแก้เกมให้ดูนะครับถ้าแก้ได้นะ แก้ได้แก้ได้ค่อยว่ากัน ให้มัน perfect dodge ก่อน เฮ้ยตัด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 อุ้ยไม่ทัน <laughs> จะลาดเพื่อนซะหน่อยหน้าด้านอีกแล้วกูเดี๋ยวช่วยเพื่อนเก็บธงก่อนนะครับ โอเคเพื่อนเก็บธงนี้เสร็จน่าจะกันไหวผมจะลงไปข้างล่างเพื่อนจะไปเก็บธงบ้านเราโอเค เฮ้ย มันจะดูดเพื่อนมันมีดูดหน่อยไงกูว่าแล้ว ฉาบเข้าไป 6,000 โอ้โหโคตรเบาเลยยัดเก้ เบาจัดแล้วเกินไปโอ้โหได้อยู่ดิเก็บธงเก็บธงเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวการให้เดี๋ยวการให้เดี๋ยวการให้ เฮ้ยออกไป เพื่อนข้าจะเก็บธงขอร้องเก็บธงให้ไวเพื่อนยืนอยู่ยืนอยู่ ให้มันออกไปให้มันออกไปไล่มันออกไปไล่มันออกไปเอามันออกไป <laughs> ทำไมไม่เอามันออกไปเราเพื่อนสวยสวยสวยโอเคเดี๋ยวให้ไนแม่ไอ้สเน็กแมนเก็บแล้วก็ขึ้นไปข้างบน ตายอยู่ครับขึ้นไปข้างบนแล้วให้ ทันไหมเนี่ยหรือว่าข้างบนตายกันหมดแล้ว อ้าวผมขึ้นมาผิดเหรอเนี่ย ผมนึกว่าข้างบนแบบเดือดไง ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> มันจังวะจริงๆเมื่อกี้ผมไม่ได้มอง map ไงผมกะจะแบบให้ไนแม่ไม่ให้สเน็กแมนเขาดึงเสร็จผมจะขึ้นไปซ้อนข้างบนต่อ นะครับเผื่อเกมพลิกอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรชนะมาครับผม <laughs> ดูแต้มกูดิ โคตรกาก เนี่ยครับคือความตึงนะฮะถ้าเกิดเรามีเลเวล80เนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดผมเลเวล100ในอนาคตไม่แน่ผมอาจจะไหวก็ได้นะเดี๋ยวไว้ค่อยทำคลิปอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ นั่นแหละครับก็คือทั้งหมดของการเล่น Nightmare ครับสรุปคร่าวๆคือ step การเล่นมันไม่ต้องอะไรมากครับผมเดินเดิน skill skill ไปฮะถ้าจะเปิดแนะนำให้เปิดเป็น skill 2ก่อนเพราะว่ามันมี knockback ไงมันจะช่วยผลักศัตรูแล้วก็รักษาระยะการเล่นของเรากับเขาได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นสาระกับทุกคนนะครับมาแบบรวดเร็วแล้วก็ไปแบบรวดเร็วนะครับถ้าเกิดชอบในแนวนี้ก็บอกได้นะแบบตึงๆแบบไม่ฮาตึงๆนี้ก็บอกได้นะครับถ้าเกิดไม่ชอบก็อยากให้กลับไปทำแบบเดิมผมจะได้ไปนั่ง re-rank ให้นะครับ โอเคครับก็คลิปนี้เท่านี้กันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ